ไม่รู้จักกันใช่ไหม ก็ดี เคป๊อป เท่านั้นที่เราแคร์
อารมณ์เสียอะไรมาครับเด็กน้อยหืม
พี่ต้น
หรือว่าที่อารมณ์เสีย เป็นเพราะพี่เป็นต้นเหตุ
พี่มาได้ไงอ่ะ
รู้ไหมเค้ก มันยากมากเลยนะ ที่จะไม่ให้มองเค้ก
ไม่ใช่ละนี่มันผิดปกติแล้วไม่ใช่ละ
จะหนีไปไหนแล้วหืม
พี่เข้ามาได้ไงนี่ห้องส่วนตัวเค้กนะ
ก็เค้กนั่นแหละ เป็นคนให้พี่ เข้ามาเอง
ฮะ
พี่รู้นะครับว่าที่กองถ่าย เค้กอยากคุยกับพี่ อย่าปฏิเสธเลยนะ รู้นะ ว่าอยากให้พี่มอง อยากให้พี่สนใจ รู้นะว่าเค้ก อยากอยู่ในสายตาพี่ตลอด นี่ เค้กรักพี่ใช่ไหมล่ะ
ลูกใครอ่ะ
ก็ลูกของเราไงล่ะเค้ก น่ารักเนาะ
ฮะ มัน อ้าว
หลักฐานไม่พองั้นเธอไปรอเธอในชั้นศาลเธอต้องพยายามพิสูจน์ว่ารักให้มากพอ ช่วยทำให้เชื่อหน่อยเชื่อหน่อยว่าถ้าเธอไม่ปล่อยไม่ปล่อยมือฉันไปได้ไหมพิสูจน์ได้ไหมว่าเธอรักจริง